ตอนนั้น
ไม่เอาไม่
เพลงพี่เบิร์ดไง
ต้องแต่ไหนลองเปลี่ยนเป็นนอนหนูนอนหนู
นั่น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 ทำไมต้องทำตามด้วยล่ะ
โอ้นอนหนูก็ไม่ไหวเอากอไก่แล้วร้องให้พี่ท็อปฟังสิ
แก่ก็แก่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  นี่
แม้กำลังสนุกอยู่เชียวอ่ะ
เอาเลยนี่คือเพลงนี้นะฮะพี่เบิร์ดเขามาอาสาพาสนุกอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับพี่เบิร์ดธงชัยเมื่อวานนี้นะฮะก็มีการจัดงานแถลงข่าวเบิร์ดอาสาสนุก
ค่ะ
Encore Plus Too Much So Much Very Much อย่างอลังการนี่สมเป็นพี่เบิร์ดจริงๆเลยนี่
จ้ะ
เดินไปเล่นไปเต้นไปร้องไปรอบตึกแกรมมี่เลยนะฮะเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆกันสนั่นเลยและทำให้ด้านล่างของตึกแกรมมี่เล็กไปถนัดตาเลยนะครับเดี๋ยวจะเห็นภาพกันนะฮะเพราะว่ามีทั้งสื่อมวลชนแฟนคลับพี่เบิร์ดไปให้กำลังใจกันอย่างมากมายคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยนะฮะจะมีอะไรเป็นพิเศษทำไมพี่เบิร์ดต้องเดินรอบตึกด้วยเดี๋ยวพี่เบิร์ดจะเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้กำลังเข้าตึกเห็นไหม
โอ้โห
ทำไมพี่เบิร์ดต้องเดินรอบตึกด้วย
ก็
พี่เบิร์ดแรงดี
อาสาพาสนุกไง
เออ
แล้วก็พามาที่ล็อบบี้นี่เห็นไหม
หรือว่าจะตรวจดูว่าไฟดวงไหนเปิดปิดอะไรไว้ยังในตึกไม่มีเหรอ
ไม่ได้เป็นรปภ. แน่นมากคนแน่นมากนี่
แล้วข้างๆพี่เบิร์ดคือใคร
ใครอ่ะ
เอก
พี่เล็กบุษบาไง
แล้วน้องเอก
อ๋อแล้วก็
แล้วก็น้องเอก
เอกชัย
เอกชัย
น้องเอกเขาก็เหมารวมเป็นพิธีกรให้พี่เบิร์ดตลอดเลยนะจ้างไก่สมาร์กับอ้นบ้าง
อ๋อ เออ
อาม่าบ้างก็ได้นะครับอ่ะพี่เบิร์ดครับตกลงต้องเดินรอบตึกเพราะทำไมและคอนเสิร์ตครั้งนี้มีอะไรพิเศษครับ
ฮะ เขามีทุกเดือน มีมันอยู่พี่อ่ะพี่เล่น แหมวัยรุ่นอย่างเรา คือ guest คราวที่แล้วน่ารักหมดเลยนะครับแล้วก็ กำลังยื่นซองกันอยู่ครับ ประกวดราคากันอยู่ <laughs> guest ใหม่กับ guest เดิม <laughs> ไม่สามารถเลือกได้เลยถ้าเป็นพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด มาหมดเลย
กลับมาเพื่ออะไรคะ
เพื่อ plus เพื่อบวกเป็นกำไรให้กับคนดูเนื่องจากครั้งที่แล้วทุกคนกรุณาเรามากแล้วก็ ยังไม่หมดความต้องการพี่เบิร์ดก็กับพี่เล็กกับทีมงานก็บวกเข้าอีกเป็น Encore Plus อีกครั้งหนึ่งแล้วบวกเข้าอีกเอาแค่ มันแรงให้ได้ แรงกันให้ได้ไปถึงตรงไหนตรงนั้นเฮเท่านั้น
นั่น
มันแรง
Too much, so much, very much right now.
นะอุ้ย
A fam, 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 fam.
เออเดี๋ยวนะ ไปเรียนคุมองก่อนไหมหรือว่าอะไร อะไรนะที่เขาสอนภาษาไม่ใช่คุมองเนี่ยอะไรนะ
อะไรก็ได้
เอออะไรสักที่เนี่ย
คู่มองมันเลขนะ
ECC
แต่ภาษาก็มีภาษาก็มี
ECC ไปเรียนกับครูคริสก่อนภาษาอังกฤษอะแล้วมาร้องเพลงพี่เบิร์ดแต่พ่อหนุ่มคนนี้
นะฮะ คนไหนล่ะ
รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึ
จะไปทำไม่ทำไมล่ะ
ง โอ๊ย ทำไมงักอย่างนี้ให้มัน